ยายชมพู่ไปช้อปปิ้งมาอีกแล้วมื้อเนี่ยได้อีหยังมาบ่ได้อันนี้สิมาเฮ็ดคัพเค้กเห็นบ่สิมาเฮ็ดคัพเค้กเห็นบ่คัพเค้กคัพเค้กเห็นบ่เลิศสแมนแตนเลย I want to make cupcake today อันนี้เป็นไอติม ไอติมไอติมบ้านเฮาเนี่ยจ้าไอติมไอติมนี่ก็เป็นกระดาษชำระกระดาษชำระทิชชู่นะคะ นี่ก็เป็นอาหารกล่อง อาหารกล่องอีกแล้วพ่อใหญ่ติดใจบ่ มา เลิศสแมนแตนเลยสปาเกตตี้สปาเกตตี้บล็อกสปาเกตตี้สปาเกตตี้มา healthy สปาเกตตี้เพิ่นว่าจังซั่นอ่ะเร็วแล้วแต่เธอเนาะจ้ะเนาะเก็บก่อน อือฮึนี่ใส่ตู้เย็นไว้บ่นี่เลิศสแมนแตนเลยเบ่มีหม่องใส่บ่ล่ะ อือฮึ เต็มหมดย่ำใดก็ได้ ใส่ตู้เย็นไว้เลย นี่เลยนะคะ เลิศบ่ ง่ายบ่ เลิศสแมนแตนบ่ easy easy นี่ก็ Mister Can again โอ้อันนี้ขนมปังนี่ขนมปัง ขนมปังสิไปตู้ใช้ตู้เย็นหลังเอาไปนี่ก่อน Put in the back fridge นี่เป็นข้าวเหนียว sticky rice sticky rice ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เปิดพระอกพบยายชมพูแสงจันทร์ มัน ใส่กล้องแดงไว้ข้าวเหนียวอ่ะ นี่นมอันนี้เป็นอันอีหยังอยู่นี่ อัน อีหยังก็ละอัน ที่เพิ่นกินกับอัน ฮอทดอกไหมจ๊ะกินกับฮอทดอกแล้วจะนึกออก นมมันสายนมเยอะๆยายชมพูสายนมเยอะๆอันนี้ก็เป็นฮอทดอก ว่าเป็นฮอทดอกอันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอก ไส้กรอกอันนี้ก็เป็นสเต็ก beef สเต็ก beef สเต็ก beef Cold meat cold meat เนาะ เลิศเหมือนกันเลย อันนี้เป็นอันยังนี่ผักอีหยังนี่ กะเพราใบละพา ใบละพาใบละพาผักใบละพาสิมาเฮ็ดน้ำตก มื้อแลงสิเฮ็ดน้ำตก Today I want to make waterfall for cooking waterfall for dinner. I ขนมปัง Soap for washing สบู่สบู่ for clean body สบู่มาอันนี้เป็นครีมทาถนอมผิวถนอมมือเนาะจ้ะเนาะ อยากร้องเพลงก็ร้องบ่ได้ <laughs> ร้องเพลงบ่ได้ติดลิขสิทธิ์เพิ่นอันนี้เป็นยาดอกนี่เป็นยาเพิ่นไง อยากร้องเพลง <laughs> แต่ร้องไม่ได้ <laughs> ย่านติดลิขสิทธิ์เพิ่นไหมจ้า <laughs> ย่านติดลิขสิทธิ์เพลงเพิ่นอันนี้เป็นแอปเปิ้ลบ่ อยากกินแฮวอยากกินแฮวแต่ได้กินแอปเปิ้ลบ่ <laughs> เลยสมัยแต่เลยลองฟังอยากกินแฮว เลยสมัยแต่เลยเบอร์ ข้างการันตีบ่อันนี้เป็นกระดาษชำระ กระดาษชำระ toilet paper นม ยายชมพู่สายนมเยอะๆแฟนคลับว่ายายกินนมอย่างนี่ Dairy Farmer Milk นี่ Heart Active นี่นมที่ยายชมพู่กิน Dairy Farmer Milk Heart Active บ่มีของไว้ Nowhere to put <laughs> Nowhere to put ก็หมายถึงว่าไม่มีที่ไว้ Nowhere to put ไม่มีที่ไว้นะคะ โอ้ยเลยสมัยแต่เลยเต็มพี่น้องเลย โอ้แม่จ๋า โอ้ยเลิศเลิศเลิศมีหมูไว้ นี่ไว้นี่เอา ยัดเข้าไปเนี่ยเห็นบ่ <laughs> เลิศสมัยแต่เลย ต้องหาหมองไว้ให้ได้ ตู้เย็นโดเรมอน ตู้เย็นโดเรมอน <laughs> Nowhere to put but I can find, I can find easy. Give me five. One five not enough. Give me five. <laughs> เลิศบ่นี่ก็ปีเตอร์แคน อันนี้ก็เป็นซีเรียลคนใหญ่ดอกนี่ ฝรั่งต้องกินซีเรียลมา อีสานบ้านเฮาต้องกินปลาแดก <laughs> ขาดปลาแดกบ่ได้ฝรั่งขาดซีเรียลบ่ได้บ้าเลยเหมือนกัน อันนี้เป็นอีหยังนะโยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตใส่กับซีเรียลนะโยเกิร์ต My husband like to eat cereal with yogurt in the morning sometime, not every day, sometime.
Sometimes eat cereal every day morning not good. Change. Something change. Sometimes change this, change that for cooking healthy and this and that. อันนี้เป็นแปรงสีฟันเอาไปสีเขียวบ่เลือดสแมนแตนเลย อันนี้เป็นอีหยังนี่ What is it? This one. What is it? ก็คือมันคืออีหยัง What is it? มันคืออีหยังนี่แม่จ๋า Ooh, good cat. <laughs> This one for that. <laughs> Good cat. Very good cat. Good cat ก็หมายถึงว่าเบ้ยคือรับได้เจ๋งแต่ว่าเจ๋งยายชมพูนี่เจ๋งมาก อันนี้เพิ่นเขียนมาอีหยังนี่ Honey soy marmalade chicken wing บ่อันเป็นอันน้ำผึ้งเพิ่นหมักใส่น้ำผึ้งหมักใส่ซอสน้ำผึ้ง chicken ไก่ไก่ปีกไก่แมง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  chicken wing มาปีกไก่ <laughs> เด้อสมัยกันอันนี้ก็เป็นสต๊อกไก่ chicken stock for cooking ไว้ทำกับข้าวนะคะ for cooking ก็ว่าเอาไว้ทำกับข้าวสำหรับทำอาหารนะคะ for cooking ก็สำหรับทำอาหารซื้อมาสามกระป๋อง for cooking สำหรับทำอาหารนะคะ อาหารสุดเลิศนะคะ อันนี้ก็เป็นโซดา My husband drink soda. Clean body good. Soda is good for clean. เลิศสมัยแต่ง่าย ง่ายนิดเดียว Very easy, simple, simple ง่ายง่าย Simple is ง่ายง่าย Thai people call ง่ายง่ายง่ายนิดเดียว simple, simple, easy, easy, simple, simple เลิศสมัยแต่นี่ก็ Mr. Can Mr. Can นะคะ Mr. Can. This Mr. Can, right? My husband like to cooking with rice, with steam rice. Cook this one warm and put steam rice in there inside. It's very nice, but I never eat. But my husband and my daughter say very nice, very nice. So my husband said, "You want to try?" No, I don't like. And then my husband said, "You eat already, you don't like?" No, I never eat, but I don't like. <laughs> He say, "Are you crazy?" Yes, I am. <laughs> Let's make them. เลิศบ่พ่อใหญ่ถามว่าอันเนี้ยเอากินอันใส่เข่าเอาไปใส่เข่ากินนะเวลาเขาแบบว่าเพิ่นไปอันมันเอาไปออนเอาไปอุ่นบ่แม่นเอาไปออน เอาไปอุ่นไปอุ่นให้มันสุกๆให้มันร้อนๆเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เอาเข่าใส่แซ่บพ่อใหญ่ว่าน้องจะให้กับมัก <laughs> เราจะแม่นแต่เลยวันนี้พ่อใหญ่ว่าเจ้าลองกินให้เฒ่าบ่ข่อยบ่มักเจ้าเคยกินแล้วติเจ้าเคยกินแล้วติเจ้าคือบ่มักซั่นบ่ข่อยบ่เคยกินแต่เจ้าเป็นบ้าบ่มีข่อยเป็นบ้าซั่นเนาะ <laughs> เลยจะแม่นแต่เลย เลิศบ่ พ่อใหญ่สอนให้กินอาหารฝรั่งนะยายชมพู่บ่มักกินอาหารฝรั่ง ยายชมพู่บ่มักเลยล่ะอาหารฝรั่งนี่ไปไกลๆยายชมพู่เลย ขนาดพิซซ่านะพิซซ่ายายชมพู่กับบ่เคยกินเด้โดนๆกินเทียเป็นอีสันอันนี้เป็นโค้กหรอกโค้ก โอ้ โค้กโค้ก I put in the back fridge, okay? This one pork เขาเอิ้นมา pork chop, pork chop. I put out in the freezer from last night and then I will go into Mamane for cooking น้ำตก waterfall. <laughs> Thailand they call น้ำตก English I don't know, but I just call น้ำตก is mean waterfall, right? So waterfall for tonight, dinner for tonight, cooking Thai waterfall, very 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 delicious. See, and then I go into Mamane when I'm make movie shopping finish, so I go into mayonnaise. เนี่ยไม่ได้คลิปช้อปปิ้งแล้วเดี๋ยวสิมาหมักหมูเฮ็ดน้ำตกมื้อแลง หมักหมูเฮ็ดน้ำตกกินมื้อแลงเนาะ อาหารเที่ยงก็ได้กินได้คิดฮอดอาหารแลงแล้ว <laughs> Not even have lunch yet, talking about dinner already. <laughs> That's okay. Everything gonna be alright. Everything gonna be so okay. Who is she? Chompoo Sangchan Channel. Thank well, welcome to my channel. Everyone, everyone, everybody. เนาะเดินสมัยแต่ในเบา อันนี้สิไปไว้ข้างหลัง อันไหนเนี่ยสิไปไว้ข้างหลัง เบาบ่มีหมองไว้ตัวนี้ เลิศสมัยแต่เลย I come back, okay? I going to put everything in the back fridge first. This one in the back fridge. This one in the back fridge. เบาเลยสมัยแต่เลย It's awesome. Everything full in the back fridge full. Now I buy again and then I not have paid for put in the back fridge. No have, no have spot. ไปละ <laughs> See you, <laughs> see you when I come back, okay? <laughs> มาแล้วจ้า <laughs> แล้วสมัยแต่เลยเบาอันนี้ก็กล้วย This is banana again, banana, banana. <laughs> ทำอะไรกล้วยกล้วยต้องกินกล้วยนะคะเลิศสมันแต่เลยโอ้ยบ่ายโมงกว่าแล้วเดี๋ยวเฮ็ดคลิปกินเฮ็ดคลิปช้อปปิ้งแล้วแล้วสิเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นอันอย่างนี้ถั่วงอกถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็เป็น ถั่วงอก แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกอย่างนี้ต้นหอม ต้นหอม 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 หอมเอ้ยหอมดอก ยายชมพู หอมดอกสีชมพู กำลังสิว่าสเลเตไงกำลังสิว่าสเลเตกับยานติดลิขสิทธิ์เพลงพอดี หอมเอ้ยหอมดอกสีชมพู เบาเลยมันแต่เลยอันนี้เสร็จไปไว้ตู้เย็นข้างหลังไปไว้ตู้เย็นข้างหลังก่อนเนาะ ไปไว้ตู้เย็นข้างหลังไปไว้ตู้เย็นข้างหลัง อันนี้เดี๋ยวเอามาแยกนะจ๊ะเนาะเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมาแยกแป๊บหนึ่ง มาแล้วจ้ะ บ่มีหมองใช้ No nowhere to put, everything full, everything full, even my vegetable cannot, you know where to put. จะเป็นอะไรบ่มีหมองใส่พี่น้องเต็มเหมือนตู้เย็นยายจะพูดน่ะนะ มันละเลิศ เลิศนะคะมันเลิศ มักร้องเพลงมักร้องเพลงโอ้ยร้องเพลงบ่ได้ อยากกินแฮวลองปัง ลองเหลา อยากกินแฮว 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 แต่ไปหาซื้อบ่ได้ อยากกินแฮว แต่ไปหาซื้อบ่ได้ เอ้าอันนี้เป็นฮอทดอกตัวนี้ ฮอทดอกว่าฉันได้เหมือน มาพ่อใหญ่ก็ซื้อฮอทดอกมาอีกแล้ว <laughs> ได้สมัยแต่นไว้โอเคโอเคเอาไว้นี่นะจ๊ะเนาะฮอทดอกนะคะไว้นี่นะคะ มีหมูไว้อยู่น้อยนี่เห็นบ่ อยากกินเฮล จะไปหาซื้อแป๊บหนึ่งมาแล้วบ่ อันนี้อยู่ข้าง หลังตู้เย็นข้างหลังมันบ่มีช่องฟิตใส่ไงมันนี่ก็เอาเลยใส่ตู้เย็นบ่ใส่ช่องฟิตใส่ตู้เย็นซื่อๆบ้านนี้กำลังเดี๋ยวเห็นว่าช่องฟิตนี่ มีหม่องที่ว่างอยู่น้อยหนึ่งบ่มีที่ว่างสิเอาขนมปังใส่เอาขนมปังใส่ช่องฟิตไว้มันจังไดว่าอันมันจังบ่โยมมันจังได้กินโดนบ่ ขนมปังใส่ช่องฟิตไว้ คันบ่ใส่ช่องฟิตไว้มันยุ่ม If you not put in freezer, bread stale, stale it not fresh. If you put in freezer, bread is fresh and very good. You agree with me? Are you concur? Yes. <laughs> เห็นปะ เดี๋ยวสเมนเต็นเลย นี่ put in box and I put in here. Have little bit spot in here and clean up 1 minute. มาแล้วนะจ๊ะ นี่เอาถุงก่อน ถุง นะคะ ถุงมือ อาวุธสำคัญคือถุงมือ Put glove สิ Chicken KF ไก่ KF KFC บ่ ไก่ KFC เลยสมันเต็มเลย มันมีจากอันละป้าดคือหลายแท้6 6 9 12ป้าดโถ12บ่6 9 12เบยใบหวยมื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้วันที่1บ่โอ้ถึกเลขถึกหวยได้เด้อพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกคนลำลำรวยรวย วันที่1นะคะ นี่ใส่ถุงละ2นะจ๊ะเด้อ เลือกซีเมนต์เลย นี่มาใส่เลย แฟนคลับถามมาคือบ่ on สดนะยายว่าซั่นว่า มัน on สดแล้วมันอัปโหลดบ่ได้ on สดได้แต่ว่าเวลาเฮา อันจบ on สดแล้วมันนี่กดอัปโหลดบ่ได้เลยเป็นหยังบ่ฮู้ระบบ YouTube แบบว่าอัน รอบเดือนมาบ่ปกติ เป็นจังซั่น YouTube ก็เป็น YouTube ไวทองYouTube ไวทอง มันก็เลยแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไงขึ้นขึ้นลงลงเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นอะไรไม่รู้ช่องอื่นเป็นไหมคะ แบบว่า on สดแล้วทีนี้พอเวลาเรามา เอาเรา finish on สดแล้วใช่ไหมคะ on สดเสร็จแล้ว ทีนี้เรามากด confirm กดอะไรเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่อัปโหลดให้ไหม มันบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคว่าสั้น ก็เลยบ่ได้ on สดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องสุขุสู่คน สิไปเราได้บัตรที่นี่สี่ไปแล้ว พอกันไหมคลิปหน้าโลดเดี๋ยวยายจะพูดเช็ดกับข้าวกินก่อน เลือดสแมนแตนเลยทำกับข้าวกินก่อนนะคะ หิวข้าว หิวข้าว กินข้าวหรือยัง บอก กำลังคือเติงหาเด้ออาย คือเติงหาหลายหลาย <laughs> สิร้องเพลงเป็นสำเนียงพันกับอะไรยามตีลิขสิทธิ์ก็ต้องพยายามร้องเพลงเปลี่ยนแปลงสำเนียงวะคิดเติงหาหลายหลาย หัวใจน้องคิดเติงหาอาย เห็นไหมไปแล้วพอกันไหมคลิปหน้าฮักสุขุสุขนำนำรวยรวยร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะจ๊ะเด้อก่อนสิไปเอานี่ใส่ช่องฟิตให้เบิ่งก่อนว่ามันสิใส่ได้บ่ เลิศเสร็จแม่นแต่เลย มันสีใส่ได้บ่ บ่เอานี่ออกมาก่อนแป๊บหนึง ใส่ได้บ่ มันบ่มีหม่องใส่ไหมจ้ามันเต็มหมดเลยแม่ มาใส่ นี่ก็ไว้ใส่จังซี่เอ้าบัดนี้ อันนี้ก็มันสิแบบว่า แบบหู้น้อยๆแน่ๆก็สอดใส่เนาะนี่สอดใส่ไปมันนี่มันสิบ่ให้มันมี <laughs> ช่องว่างระหว่างไว้เลยเด้ <laughs> ช่องว่างระหว่างไว้ไม่มีเลยนะตู้เย็นยายชมพูเนี่ยเนาะ ตู้เย็นไวทองอ่ะเออเลยมันแต่ในตู้เย็นไวทอง คิดเติงหาหลายหลาย หัวใจน้องนี่คิดเติงหา <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุขก็ลำลำรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ได้จ้าเด้อสวัสดีจ้า See you next video eating okay. If you love me, follow me and you see me every time, every minute if you like next time okay. Bye bye. Love you. Have a good day, good everything for you. Bye bye. Love everyone. หัวใจติดดิน สวมกางเกงลิงเก่าๆ ใส่เสื้อตัวซ้ำ